เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย
ผู้สูงอายุกับความเครียด ถือว่าเป็นของคู่กันนะครับ หนึ่งในความเครียดที่ผู้สูงอายุมักจะคิดเสมอก็คือ การกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ และกลัวไม่มีความสามารถพอที่จะทำสิ่งต่างๆได้ เพราะคิดว่าตัวเองแก่แล้ว วัยเก๋าท่านใดที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ต้องฟังทางนี้เลยนะครับ เพราะเราจะพาคุณผู้ชมวัยเก๋าทุกท่านไปรู้จักกับวิธีการทำรายการพอดแคสต์เป็นของตัวเอง น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ จัดให้ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟของวัยเก๋าขอรายงานตัวครับ อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้เมื่อตอนที่แล้วว่าวัยเก๋าท่านใดที่สนใจ อยากหาวิธีการคลายเครียด ด้วยการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เราสนใจ หรือประสบการณ์ชีวิตดีๆ ผ่านการทำรายการวิทยุออนไลน์ หรือพอดแคสต์ของตัวเอง สามารถทำได้แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนง่ายๆของการทำรายการครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เจ้าพอดแคสต์ก็เปรียบเสมือนบล็อก เป็นพื้นที่ที่ใครถนัดหรือสนใจอะไร ก็เอามาเล่าด้วยเสียงแทนตัวหนังสือครับ เหมาะสำหรับคนที่เขียนหนังสือไม่เก่ง แต่พูดเก่ง เล่าเก่ง และในตอนนี้กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าอยากจะมีรายการพอดแคสต์เป็นของตัวเองต้องเริ่มจาก ควรพูดเรื่องที่เราชอบ เรื่องที่เราอยากเล่า เรื่องที่เรารู้ดี พอที่จะสอนคนอื่นได้ หรือเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจ เลือกกลุ่มคนฟังที่เหมาะสมกับรายการ อย่าจัดรายการให้คนทั้งโลกฟังนะครับ เพราะคนเราชอบในสิ่งที่แตกต่างกัน พอเราเลือกหัวข้อหรือเรื่องราวที่จะนำเสนอได้แล้ว ก็อย่ารอช้านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือลองจัดรายการดูเลยครับ ด้วยอุปกรณ์การอัดที่เรามีอยู่ อย่างเช่นการใช้ไมโครโฟนจากสมาร์ทโฟนของเรานี่นะครับ แล้วอัดเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ง่ายๆแค่นี้เอง ขั้นตอนต่อมาลองหาเพื่อนหรือคนสนิทมาจัดรายการด้วยกัน เพราะการพูดคนเดียวมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะทำให้เรื่องราวสนุกสนาน น่าฟังขึ้นได้ เราควรหาคนที่เรารู้สึกว่าเคมีเข้ากันได้ดี อาจจะชวนคุณแฟน หรือชวนคุณลูกมาจัดด้วยกันก็ยังดีนะครับ และขั้นตอนสุดท้าย สมัคร SoundCloud แบบฟรี เราจะได้พื้นที่ในการอัพไฟล์เสียง สาม ชั่วโมง ให้ลองเล่นดู หลังจากนั้นก็อัปโหลดพอดแคสต์ของตัวเองขึ้น SoundCloud แล้วก็โปรโมททางโซเชียลมีเดียของตัวเองได้เลยครับ
ขอนำเสนอทริคเพิ่มเติมอีกสักนิดนะคะ ว่านักจัดรายการที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไร ข้อ หนึ่ง มีความสามารถในการพูด การใช้ภาษา ต้องพูดจาชัดเจนและถูกต้อง ข้อ สอง ควรอ่านหนังสือได้อย่างแตกฉาน ด้วยความเข้าใจ และสามารถถ่ายทอดความคิดออกมาได้อย่างชัดเจนค่ะ ข้อ สาม สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ควบคุมน้ำเสียงให้น่าฟัง และต้องยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยค่ะ ข้อ สี่ ไม่ควรพูดชี้นำในเรื่องที่ไวต่อความรู้สึกอย่างเช่น เรื่องของศาสนา เรื่องความเชื่อ หรือว่าเรื่องของการเมืองค่ะ ข้อ ห้า ต้องเป็นคนที่ชอบหาความรู้รอบตัวอยู่เสมอ รักการอ่าน และรู้จักการคิดวิเคราะห์ค่ะ ข้อ หก สิ่งสำคัญก็คือ มีใจรักในสิ่งที่ทำ และไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ
ตอนนี้วัยเก๋าก็มีรายการ Podcast เป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แต่ขอเตือนเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับ อย่าไปเครียดกับตัวเลขของคนดาวน์โหลด หรือจำนวนคนฟัง เพราะจะทำให้เราหมดกำลังใจและก็เกิดความเครียดได้ ให้คิดซะว่าต่อให้จำนวนคนฟังไม่มาก แต่เราได้สนุกกับการเล่าเรื่องราวที่เรารัก ก็ถือเป็นการคลายเครียดแล้วครับ เรื่องราวดีๆสำหรับวัยเก๋ายุคดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ยังไม่หมดแน่นอนครับ ติดตามกันได้ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะคะ